ครัวคุณต๋อย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่ก็เป็นวิธีการนะฮะและ
ครับผม
ครับ
ก็เป็นเรื่องราวของการทำอาหาร
ครับ
วันนี้สิ่งที่จะสอนเนี่ยมันเป็นเคล็ดลับจริงๆและมันเป็นเคล็ดที่ท่านควรจะรู้ผมเชื่อว่าทุกท่านทานกุ้งเผาวันนี้เราจะสอนท่านทำกุ้งแม่น้ำเผา
ครับ
ท่านผู้ชมดูแล้วบอกเฮ้ยเป็นไปได้ไงเอาเรื่องมันมาสอน
เหมือนยุยาเยอะ
เออ
อ่ะ
กุ้งเผาเอาตัวโตๆสั่งเป็นกิโลหนูชอบชอบ
หนูชอบ
น่าเพราะฉะนั้นจริงๆเราต้องรู้ว่าถ้าเกิดเราจะกินกุ้งเผาเราต้องเลือกกุ้งเป็นก่อน
ครับ
สำคัญที่สุดต้องเลือกกุ้งเป็นเราจะเลือกยังไง
ใช่ถ้าเลือกกุ้งตายเนี่ยมันจะเน่า
มันจะเน่า กุ้งที่กำลังกระโดด
กุ้งเป็นเนี่ยมันจะสดแล้วก็อร่อย
เมื่อเราเลือกกุ้งเป็นเรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านผู้ชม
ครับ
เราก็จะสามารถทำอย่างอื่นต่อไปได้
อ่า
อ่า
กุ้ง
แต่แล้วกุ้งตายเนี่ยมันไม่แนะนำให้เลือกนะครับผมเราต้องเลือกกุ้งเป็นเพราะ
โอ้
คนใจ
เดี๋ยวโอ้โหฆ่าตัวตายเลย
ฆ่าตัวตายครับทนไม่ไหวครับทนไม่ไหว วันนี้จะมาสอนวิธีหนึ่งเลือกกุ้ง
ครับ
ฮะ
และวันนี้จะมาสอนวิธีเผากุ้ง
ฮะ
ครับ
เวลาจะเผากุ้งต้องทำอย่างไร
เผาหรือย่างนั่นเอง
นะ
ย่างก็ได้ใช่ไหมฮะ
จริงๆมันแปลกมากคุณต้องพูดอย่างนี้ถึงจะถูกแต่ว่าเวลากุ้งไม่มีใครบอกไปซื้อกุ้งย่างกิน
เออ
อ่า
ครับ
เพราะว่าถ้ากุ้งย่างคุณต้องไปกินที่
ที่
ย่างกุ้ง
ย่างกุ้งเอ๊ะ
ย่างกุ้ง
เพราะฉะนั้นคนไทยเราก็จะกินกุ้งเผา
กุ้งเผา
ท่านผู้ชมฮะ
เออ
กุ้งเผาเอาตัวโตๆสั่งเป็นกิโลหนูจ้าชอบ
ไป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 ผมผมผมทนคุณไม่ไหวแล้วช่วยช่วยไปเลยนะฮะอาฮะท่านผู้ชมฮะวันนี้ร้านชื่อร้านปลาสามน้ำจะ
เออโอเคครับ
ครับ
มาสอนทำกุ้งแม่น้ำเผาขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณวารีเชิดชูครับจากร้าน
ปลาดีครับ
ปลาสามน้ำ สวัสดีค่ะ คุณวารี
ดีค่ะ ค่ะ
ร้านปลาสามน้ำอยู่ที่ไหน
อยู่ปากเกร็ดค่ะ
อยู่ปากเกร็ด
มาเก็ต
ค่ะหมู่บ้านการเคหะนนทบุรีค่ะ
ตรงไหน หมู่บ้านการเคหะนนทบุรีเข้าซอยไป
ค่ะ เข้าซอยไปก็ โอ้หลายเลี้ยวเหมือนกันค่ะ
<laughs>
ท่านผู้ชมหายากมากร้านเนี่ยร้านชื่อปลาสามน้ำเนี่ยเข้าซอยอะไรเอาเอาเข้าให้มันถูกก่อน
หายากหน่อยค่ะ ค่ะ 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 อ๋อ ติวานนท์ปากเกร็ดสิบห้าค่ะ
นะเข้าซอยติวานนท์ปากเกร็ดสิบห้า
อ่า
ค่ะ
ขับตรงตามซอยไปเรื่อยๆนั่นแหละมันจะเลี้ยวกี่เลี้ยวเลี้ยวไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งเจอร้านปลาสามน้ำ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอยู่ทางด้าน ซ้ายมือ
ขวามือค่ะ
หรือขวามือขวา
ขวามือ
ขวามือค่ะ
มือ ขับไปผมว่าเข้าไปประมาณร่วมๆกี่
ห้าเลี้ยว
ห้าเลี้ยวเออประมาณนั้นเป็นกิโลนะ
ค่ะ
เอออยู่บ้านอยู่อยู่ท่านผู้ชมอยู่บ้าน
ห้าเลี้ยวนี่ดี ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปต้องไปกินเข้าไปในซอย
ฮะ
อ่า
แจ้งวัฒนะ
ติ
อ่า
ติติวานนท์
ติวานนท์แจ้งวัฒนะซอยสิบห้า
การเคหะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ หมู่บ้านการเคหะนนทบุรี
เข้าไปเนี่ย ห้าเลี้ยวจำไว้เลยห้าเลี้ยวถ้าเป็นเก้าเลี้ยวคือจังหวัดนครสวรรค์นะฮะ
ขอบใจมากอยากจะเล่นมุกนี้เท่านั้นเองนะฮะ
โอ้ย
เอาละฮะร้านปลาสามน้ำก็จะมาสอนวิธี
ค่ะ
ครับ
ทำกุ้ง
ค่ะ
แม่น้ำเผา
ค่ะ
ที่ร้านเนี่ยท่านผู้ชมเห็นกุ้งแล้วต้องบอกได้เลยว่าเป็น บรรพบุรุษกุ้งฮะ
ค่ะ
ครับ
เพราะตัวมันใหญ่มากฮะ
ค่ะ
ตัวที่ร้านเนี่ยมีขนาดที่เรียกว่าสองตัวโลอ่ะ
สองตัวโลก็มี
สองตัวโลอ่ะท่านผู้ชมมันใหญ่ขนาดไหนอ่ะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เราดูพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นเราดูนะฮะเห็นกุ้งนะเ
ครับ
ค่ะ
ห็นกุ้ง
ค่ะ
แล้วก็เห็นของนะเดี๋ยวเรามา
ค่ะ
ครับ
ว่ากันครับ
นะ
ค่ะ
เราจะเริ่มต้นทำนะท่านผู้ชมทำไงก่อนกุ้งเนี่ย
โอ้โห
เลือกกุ้งก่อนค่ะ
อ่านี่เลือกกุ้งมา
เลือกยังไงครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันฮะ
ค่ะ
อ่าครับ
เดี๋ยวค่อยว่าได้กุ้งมาแล้วเอามาทำไง
ค่ะ ค่ะ ตัดตัดกล้ามค่ะตัดขามันออกก่อนค่ะ
ตัดขาและกล้าม
ค่ะ
อ๋อ
ออก
หนวดกล้ามตัดออกให้หมดค่ะ
ท่านจะเผากุ้งท่านต้องตัดออกให้หมด
ค่ะ ตัดออกหมดให้หมดค่ะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้น
ผ่ากุ้งค่ะ
ผ่ากุ้ง
ค่ะ
นี่ครับนี่ฮะมีดต้องคมกริบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผ่าเข้าไปเพื่อเอา
ค่ะ ขี้ออก
เอาขี้ครับท่านผู้ชมเอาไส้และขี้ของกุ้งออกมีดต้องคมจริงๆนะฮะมันถึงจะผ่า
เอาค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แหวกอย่างนี้ได้
ค่ะ
ได้ออกมาแล้ว
ค่ะ
นี่ฮะทำอีกเหมือนกันคือตัดหนวดตัดทุกอย่างออกให้หมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กล้ามเกิ้มอะไรหางเหิงตัดไปแล้วผ่า
ค่ะ ค่ะ
ด้วยมีดบางก่อน
ค่ะ
หลังจากนั้นจึงใช้มีดใหญ่เพื่อที่จะสับหัวมันออกออกไป
ผ่าหัว
ค่ะ
ให้ได้ แล้วก็สับตัวเนี่ยอย่างเงี้ยนี่มันก็จะได้มันแยกออกไป
ค่ะ ค่ะ
ถูกต้องนะฮะ
ค่ะ
อูพูดเก่งมากเลยนะฮะ
อ่า
นะพอเสร็จเรียบร้อยเอาไปทำอะไร
ไปล้างก่อนค่ะเอาขี้ออกค่ะ
ท่านผู้ชม อันเนี้ยที่เราไม่รู้เราไม่รู้ว่าเขาล้างกุ้งกันนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ จะมีขี้อยู่ตรง
นะ
อ่า
หัวค่ะ
ใช่ท่านต้องล้างนะไม่ใช่เอาไปเผาเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วล้างเบาๆมือ
ค่ะ ค่ะมันมันจะไหลออก
อย่าให้มันทะลักออกไป
ใช่ค่ะ
นะครับขี้
อ่า
ค่ะ
เคอะมันเอาออกให้หมดจากหัวกุ้งเพราะกุ้งเนี่ยเขาบอกว่าขี้มันจะไปอยู่ที่หัวด้วย
หลัง อยู่ที่หัวอยู่ที่หลังก็มีค่ะ
อ่า
ครับ
เป็นเส้นดำๆค่ะ
ไอ้เส้นดำๆมันต้องเอาออกอยู่แล้ว คราวนี้พอเราล้างเสร็จท่านผู้ชมตั้งไฟเตาถ่าน
ค่ะ ค่ะ
ครับ ได้ไฟมาเรียบร้อยแล้วนะฮะท่านเอาขึ้นย่างแล้วปิดด้วย
ฝาครอบค่ะ
ฝาครอบครับนานเท่าไหร่
อ๋อ
ประมาณ ไม่ถึงสิบนาทีค่ะแล้วอยู่ที่เตาค่ะ
ถ้า ท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่ไม่มีการกลับใดๆทั้งสิ้นนะครับย่างอย่างเดียวมันดูหน่อยก็ได้
ที่ไฟ ค่ะ ค่ะ มันดูหน่อยก็ได้ค่ะ
มันดูหน่อยก็ได้
ก็คือไฟนี่กลางๆหน่อยค่ะ
คราวนี้ทำน้ำน้ำจิ้ม
ถ้า ค่ะน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มใช้อะไรบ้าง
ค่ะ ก็ น้ำตาลทรายค่ะ
ครับ
ค่ะน้ำมะนาวค่ะ
น้ำมะนาว
ค่ะ
ครับน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บด้วยค่ะ
ครับ
อ่า
มันมันจะได้กลมกล่อมมา
แล้วนี่ใส่น้ำอะไรลงไป
หอมกว่าค่ะน้ำมะนาวน้ำปลา
น้ำปลา
ค่ะ
ครับ
นะครับใส่ลงไปรากผักชี
ค่ะ รากผักชีด้วยค่ะกระเทียม
นะครับ กระเทียม
กระเทียม
ค่ะ
แล้วก็ปั่น
ค่ะ
นะฮะ อันนี้ท่านชิมรสเอาตามใจชอบ
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้ารสจะให้อร่อยจริงๆระวังอย่าให้มันเหม็นเขียวพริกขี้หนู นะฮะ
อ๋อถ้าถ้าใช้พริกสวนไม่เหม็นเขียวค่ะ
อ่านะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านใช้พริกต้องใช้พริกขี้หนูสวน
จะหอมค่ะ ค่ะ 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 น้ำมะนาวก็ต้องน้ำมะนาว
ครับ
คั้นเองอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ น้ำมะนาวแท้ค่ะ
สิบนาทีผ่านไปเหมือนโกหก
ครับ ปุบปับปุบปับ
เวลาที่ย่างมาเสร็จต้องเอาฝาปิดอย่างเมื่อกี้นะฮะมันจะออกมาเป็นอย่างนี้เลยท่านผู้ชม มันจะออกมาเป็นอย่างนี้เลย
คือถ้าไม่เอาฝาครอบเนี่ยค่ะ ถ้าย่างนานไปข้างล่างมันก็จะไหม้ เปลือกจะไหม้ก่อนค่ะ
ใช่ ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอาฝาย่างไอ้เอาฝาปิดทันโทษครับมันจะระอุขึ้นมาแล้วทำให้เนื้อกุ้งและมันกุ้งสุกเป็นอันเสร็จสิ้นกุ้งแม่น้ำเผาครับ
ครอบ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
คราวนี้ด้วยกรรมวิธีที่มันแสนง่ายเนี่ย
ครับ
ก็เลยจะต้องมาบอกท่านผู้ชมก่อนหนึ่งวิธีเลือกกุ้งช่วยหยิบมาตัวเลยครับเราเลือกยังไง
ครับ
อ๋อก็
คุณวารีจะบอกวิธีการเวลาท่านไปซื้อกุ้งอย่างนี้เขาเรียกกุ้งอะไร
ค่ะ กุ้งแม่น้ำค่ะ
อ่าเอามาจากไหน
ค่ะ อันนี้กุ้งพม่าค่ะ
พม่าครับกุ้งพม่าส่วนใหญ่นะฮะกุ้งแม่น้ำจะมาจากพม่าและเป็นกุ้งสด
ค่ะ ค่ะ อ่า กุ้งสดค่ะ
ครับ
นะครับ
เพราะว่าเนื้อมันจะแน่นค่ะ กุ้งพม่านี่มันแบบว่า
วิธี อืม
อ่า
เราเลือกไงฮะ
ทะเลสาบน้ำจืดอะค่ะ
ทะเลสาบน้ำจืด
ตัวก็ดูดูมันสดค่ะ
ดูยังไง
ดูยังไงครับ
เขียวๆ ดูเนื้อแน่นๆหน่อยค่ะ ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นกล้ามทองนี่มันจะมันกว่า อันนี้คือ อันนี้คือกล้ามยาว อันนี้คือกล้ามสั้นค่ะ มันจะเป็นกล้ามทองค่ะ ตัวนี้ค่ะ อันนี้เนื้อจะแน่นกว่าและมันมันจะเยอะกว่าค่ะ
อ่ะสมมุติสมมุติเป็นกล้ามสั้น
ไม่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 ต้องอธิบายชัดๆเลยครับ
อ๋อ
ค่ะ
คืออย่างนี้เขาเรียกกล้ามทองท่านผู้ชม
ข้ามทอง
ครับ
ฮะกล้ามทอง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ดูจากตรงไหนที่เรียกว่ากล้ามทองนี่ท่านผู้ชม
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ มันจะสั้นกว่าอันนี้ค่ะอันนี้กล้ามยาว
ฮะ ถ้ายิ่งกุ้งจำไว้นะครับถ้าเวลาจะเลือกยิ่งกล้ามสั้นยิ่ง
ค่ะ ค่ะ
มันเยอะ
มันเยอะ
มัน
เยอะ
ค่ะเนื้อก็จะ
เยอะ
อ๋อ
แน่นค่ะ
อ่าเวลาเห็นกุ้งถ้ากล้ามมันยาวมากๆกับกุ้งกล้ามสั้นๆให้เลือกกุ้งกล้าม
ค่ะ สั้น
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 ค่ะ
แล้วที่คำว่ากล้ามทองเนี่ยคุณเลือกดูจากตรงไหน
อ๋อ ดูเนี่ยค่ะ ไม่เหมือนกันนะคะ กับอันเนี้ยนะสีทองค่ะ
อ่ะหยิบอะไรหยิบนี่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 
ผมขออนุญาต
ดูดูค่ะ
คุณจะเห็นเลยท่านผู้ชมจะเห็นเลย
ค่ะ ค่ะนี่ค่ะเหลืองๆค่ะอันนี้มันจะเขียวค่ะ
นี่ฮะ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ มันอ่าตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นนี่นี่นี่เห็นไหมฮะแล้วมันกล้ามมันจะยาวกว่ากันเยอะเห็นไหมฮะ
ค่ะกล้ามยาว ตัวนี้กล้ามยาว ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เห็นก่อนเลยนะฮะแล้วมันจะเป็นสีออกทองอันนี้มันจะออกสีดำๆ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเลือกกุ้งเลือกกุ้งกล้ามทอง
ทอง
แล้วถ้าดูไม่เป็นก็ดูที่กุ้งกล้ามมันสั้นๆแต่
ครับ
ค่ะ
ดูอย่างนี้น่าจะเป็นแล้ว
ค่ะ
ฮะ
ดูจากทีวีอย่างนี้น่าจะเห็นแล้วว่ามันกล้ามยาวผิดกันมหาศาลขนาดไหนแล้วก็มันเป็นสีทองถูกไหม
ครับ
ค่ะถูกค่ะ
ครับอ่ะตอนนี้เวลาเลือกกุ้งเสร็จเลือกไงสองตัวโลหรือสามตัวโลหรือยังไง
อันนี้สามตัวโลค่ะ
น้ำหนักเรื่อง
อันนี้สองตัวโลค่ะ
อ่า ไม่สำคัญสองตัวโลก็ได้สามตัวโลก็ได้แต่ให้เลือกกล้ามทอง
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่ะพอเสร็จเรียบร้อยท่านผู้ชม
โทษโทษโทษแล้วทีนี้เราจะดูยังไงมันสดไม่สดพี่
ครับ
ดูตาฮะ
ไม่ค่ะ ดูเปลือกดูสีมันค่ะ
ดูตา ดูตาแล้วจะเห็นใจเลย
โอ้ย
ถ้าถ้ามันไม่สดมันก็จะสีเหลืองๆค่ะ มันออกเหลืองๆแดงๆอะค่ะ
อ๋อ
ยังไงก็ต้องให้ให้มันมีสีเขียวเข้มข้นไว้ก่อนนะฮะ
มันไม่ค่อยสดค่ะ เขียวค่ะค่ะดูสดค่ะ
อ๋อ โอเค
ครับ
นี่ฮะนี่เนี่ยโทษนะฮะผมชี้อีกทีแล้วกัน
ค่ะ ถ้ามันไม่สดมันจะสีออกเหลืองๆแดงๆอะค่ะ
ผมชี้อีกทีแล้วกัน นี่ฮะตรงนี้ฮะตรงนี้ดูตรงนี้ดูตรงนี้ตรง
ค่ะ ค่ะ
อ๋อดูตรงนี้ใช่
นี้นี่นี่นี่
ค่ะ
ไหม
ถ้าท่านเห็นเป็นสีน้ำเงินอยู่อย่างเงี้ยถ้าท่านเห็น
ค่ะ
ครับ
สีอย่างเงี้ยนั่นมันสด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ๋อ
มันยังสดอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ตาด้วยนี่พูดจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะฮะเ
ค่ะ
ครับ
พราะฉะนั้นดูสองอย่างเนี่ย อ่ะทีนี้เวลา
ทีนี้วิธีการผ่า
วิธีการอย่าอย่าเพิ่งผ่าวิธีการตอนก่อนที่จะทำก่อนจะผ่ามันต้องตัด
เนี่ย เนี่ย
ท่านผู้ชมดูนะครับทุกอย่างตัดออกให้หมดถูกไหมฮะ
ค่ะ
นี่ ตัดหมดเลย
ค่ะ
ไอ้ขากุ้งที่มันว่ายน้ำตุ๊กติ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊กต้องตัดเพราะเหตุผลว่าถ้าไม่ตัดตอนที่ท่านเอาไปย่างนะฮะเอาไปเผาน่ะ
ค่ะ ตัดค่ะ ค่ะ มันจะไหม้ก่อนค่ะ
มันจะไหม้ก่อนแล้วมันจะเหม็น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะตัดออกให้หมดนี่นี่หมด
ได้มาอย่างนี้แล้ว
นี่นี่ตรงท้องนี่ค่ะตรงท้องนี่หน่อยนึง
นี่ยังไม่หมดยังไม่หมดนี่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 
เอาตรงท้องด้วยใช่ไหม
ฮะต้องหมดต้องหมดเลยคุณต้องตัดให้เกลี้ยงเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
ตัดให้เกลี้ยงเลยนิ้วคุณตัดเอาไปด้วยเลยนะฮะอ๋อไม่ต้อง
ไม่เอาไม่เอานิ้วไว้ครับผม
ค่ะ
นิ้วไว้นะฮะ
ค่ะ
นี่อย่างนี้ถูกต้องไหมฮะ
ถูกค่ะ
อ่านะหางหน่อยไหมฮะหางหน่อยไหม
หางตรง
นิด
หาไม่ต้อง
แหลมๆค่ะ
นึงฮะตรงตรง
ตรงนี้
ต้องฮะ
ท้ายท้าย
จะได้ผ่าง่ายค่ะนี่นี่นี่ไม่ใช่ค่ะ
นี่ฮะจะได้ผ่า นี่นี่นี่ต้องตัดทิ้งนี่จะได้ผ่าง่ายอ่า
นี่ฮะ ดูนะฮะ เสร็จปุ๊บ
ตอนนี้
วิธีการผ่า
ใช้ใช้มีดเล็กก่อน
เราจะใช้มีดเล็กก่อนนะครับแล้วก็แทงเข้าไป
ใช่ไหมครับ
ค่ะใช้มีดเล็กก่อนก็ได้ค่ะ
ตรงตรงนี้นะฮะ แทง
นี่ฮะ
มันจะได้ตรงค่ะ
เข้าไปตรง ดูนะ
ค่ะ
นี่ฮะ
เห็นนะ
ฮะเห็นแล้วเห็นแล้วฮะเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับแทงเข้าไปจึ๊กนี่ครับ
เห็นแล้วครับ ครับ
แล้วเราก็ผ่า นี่ฮะ เห็นไหมฮะ
โอ้เก่งนะนี่
เอานี่เมื่อก่อนขโมยกุ้งนะฮะ ไม่ไม่ได้ทำฟาร์มกุ้งฟาร์มกุ้งฮะไป
<laughs> อันนี้ทำเก่งเลยนะนี่ค่ะโอ้โห
นี่นะฮะ
ขโมยเขา
นี่ตรงด้วย
พอเขาเขาตกตกกุ้งได้ก็ขโมยเขามา
ก็หันกลับมา
พอหลังจากนั้นเราก็จะมาใช้มีดใหญ่
ค่ะ
ฮะ
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปลี่ยนด้านไหม
ใช้ใช้มีดเล็กก่อนได้ไหมฮะใช้มีดเล็กนำก่อนใช้มีดนี่นี่นี่ให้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 ดูนะฮะดูวิธีการนะฮะนี่ครับ
เปลี่ยนด้าน อ่า ครับ
อ่ะกรึบอย่างนี้ก่อนนะฮะ
นี่ครับนี่อย่างนี้ฮะอ่านี่ฮะแล้วก็
ครับผมแล้วก็ กรึบ อ่านั่นแหละฮะ
นี่นี่
เออ
แล้วเสร็จแล้วก็มาเอาขี้มันบนหัวเนี่ยที่เหลือเหลืออยู่นี่
ค่ะนี่ค่ะ
นี่ฮะ
นี่
นี่
นี่ฮะ
ค่ะ
ก็เรียกหัวให้ให้กล้องดูด้วยให้กล้อง
นี่คือ นี่นี่คือขี้มันนะครับนะ
ใช่ใช่เอาออกซะ
นี่ค่ะนี่ก็นี่นี่นี่
ตรงไหนนะ
เคี่ยวออกนะครับ
ดำๆนี่ด้วย
ขี้ขึ้นสมอง
แล้วก็ แล้วก็ดำๆนี่ด้วยนะครับนี่คือเส้นที่
ขี้ ขี้กุ้งมันจะอยู่บนหัว
นี่นี่นี่เส้น
ค่ะ
นี่
เส้นขี้เส้นขี้เอาออกให้หมด
นี่ค่ะ ค่ะ ออกให้หมดค่ะ
ได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยเอาไปล้างน้ำให้สะอาดและล้างน้ำให้สะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนที่เอามาเผาหรือเอามาย่างนะท่านผู้ชมฮะจำไว้เลยนะฮะเตาไฟไม่ต้องแรงมากนัก
ค่ะ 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 ค่ะกลางๆค่ะ
อย่างที่เห็นแหละไฟกลางๆแล้วที่สำคัญคือตอนที่ท่านย่างวางวางอย่างส่วนเดียวเอาไอ้เนื้อเนี่ยมันขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเอาฝาปิด
ครับ
ค่ะ
ครับ
ไว้ประมาณสักสิบนาทีถึงสิบห้านาทีดูจนกุ้งสีเนื้อของมันเป็นสีขาว
นี่
ขาวขุ่นๆค่ะ
สีขาวขุ่นอย่างนี้เป็นอันใช้ได้
ครับ
ค่ะ
เป็นอันจบกรรมวิธี
ครับ
น้ำจิ้มท่านเห็นหมดแล้วนะฮะไม่มีอะไรยุ่งยากสำหรับการทำน้ำจิ้มปัญหาอยู่ตรงนี้แหละครับ
ครับ ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าคุณพี่เถิบไป
ครับ
ใช่ครับตรงนี้เลยฮะปัญหานะฮะ
ทางซ้ายสุดเลยนะฮะ นะฮะเข้าไม่ได้เลย
ปัญหา
คุณ
นะฮะ
แล้ว
อาจะรับเป็นซาซิมิกุ้งไหมครับผม
คือผมรู้อย่างหนึ่งนะฮะคุณเนี่ยไม่ชอบ
นะ อ๋อ
อ่าโอ๊
กินไม่ได้
อ่ะเอาเอานี่นี่
ยโอ๊ยโอ๊ยตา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 ย
นี่นี่ฮะนี่นี่ท่านผู้ชมฮะวิธีการรับประทานนะฮะ ผมก็ไม่มีอะไรมากเอามาคลุกฮะ
ใช่หนูก็จะกินไม่ค่อยเป็นนะ
โคค่ะค่ะ
ครับผมก็กินไม่ค่อยเป็นครับ
ครับ ทีนี้เนี่ยเราจะทำยังไงเอ๊ะหัวมันอยู่อย่างนี้เราเด็ดเลยครับคุณผู้ชมเด็ดมาอย่างนี้เลย
อืม นี่ครับ
ป๊อกเข้าไปอย่างนี้เสร็จปุ๊บ
แน่น
ช่องจิ้มช่อง
งาน
อ่าเราวางไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ
จิ้ม
อืม
หลังจากนั้น
อ๋อเขาบอกซ่อมทิม
ช่อง จิ้มตรงหางกระดึงขึ้นมาเลย
ซ่อม
อ่าเข้าใจเข้าใจหนูไม่กินหางครับหนูกินหัว
อ๋อ เขากินแต่หัวฮะนี่ฮะนี่ถ้าถ้าซ่อมจิ้มต้องดูที่ผมดูที่ผมนะฮะ
ค่ะ
โอ้โทษทีครับ
ดูที่ผม
เนื้อมันจะหลุดออก
เนี่ยนี่ฮะนี่ฮะ
คือ
ค่ะ
นี่จิ้มอย่างนี้ฮะ
อ๋อลูดดึงขึ้นมาเลย
จิ้มนี่ฮะมันจะหลุดออกมาเลย
ใช่ค่ะ
แล้วมันจะมาต่อเนื่องเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมชิ้นแบบบางเบามากไม่ต้องคิดเยอะ
นี่ฮะ ฮะ
อ
นี่เนื้อืขาวแอลแววเลย
ม
จิ้มกับซีฟู้ดค่ะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
จิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้ม
ท่านผู้ชมครับ
อืม
นี่เป็นกรรมวิธีในการทำคลุกที่ถูกต้องแบบของผมขอแนะนำว่าเวลาที่ท่านกินกุ้งประเภทนี้ให้รีบเอามันมากินซะก่อนก่อนที่เพื่อนจะแย่งเอาไปกินหมดนะ
เพราะอะไรอยู่ที่มัน
คุณผู้ชมครับ จับตาดูมันก้อนนี้ให้ดี นี่แหละฮะ ตึ๊ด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 
มีตื้อๆด้วยนะฮะ แล้วก็ใส่ซีฟู้ดลงไปอย่างนี้นะฮะใส่ซีฟู้ดลงไปอย่างนี้แล้วก็รับประทาน
ไฟอย่าแรง
อร่อยจริงๆครับ
อย่าสุกมากจนเหนียวยังคงมีความกรึบกรับกรึบกรับกรึบกรับอยู่
ถ้าย่างนานแล้วมันจะเหนียว
คุณย่าง
จะแข็ง
คุณย่างเก่งมากๆเลยนะครับ
มารับตรงกลางได้เลยครับ
คุณย่างเก่งเชิญเชิญตรงนี้เลยครับ
เชิญฮะ
เชิญตรงด้านนี้ครับคุณวารีครับคุณวารีย่างกุ้งได้ยอดเยี่ยมมาก สมัยก่อนคุณวารีเคยฆ่าคนแล้วเอาไปย่างอย่างนี้เหรอครับ
<laughs> ไม่เคย
เราไม่เคยนะฮะ
ค่ะ
ถึงได้ย่างในอร่อยสักขนาดนี้นะฮะ ก็วันนี้ก็มาบอกวิธีการแล้ว เลือกกุ้งเลือกอย่างไร ย่างกุ้งย่างอย่างไร ลองไปทำกันดูทำเองกินได้ที่บ้าน
ได้ค่ะ
ไม่มีปัญหาเลยแต่ถ้าอยากจะไปที่ร้านก็ร้านปลาสามน้ำนะครับอยู่ในซอย จำไม่ได้
ติวานนท์ปากเกร็ดสิบห้าค่ะหมู่บ้านการเคหะนนทบุรีค่ะ
ครับขับไปเรื่อยๆนะฮะไปเรื่อยๆตามซอยห้าโค้งฮะแล้วเดี๋ยวเจอเองนะฮะอยู่ทางขวามือวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวารีขอขอบคุณร้านปลาสามน้ำขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการเรามาโดยตลอดจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับ อร่อยมากย่างกุ้งดีมากเนื้อ
ร้านจี้งวดจังหวัดภูเก็ตไปภูเก็ตถ้าไม่กินกะหรี่ไหมฝันที่ร้านจี้งวดถือว่าผิด
อันนี้นานๆจะพูดสักทีว่ามันอร่อยเกินเกินที่จะเข้าใจเลย
แล้วไม่ต้องเติมพริกแล้ว
ไม่ต้องเติม
ไก่ผัดเผ็ดหน่อกระวานครับ
ลองเคี้ยวให้ถูกหน่อมันจะซ่า
จริงผมไม่ได้พูด
มันซ่ามันคล้าย
มันหอมเตะจมูกเลยพี่หอมเตะจมูก
มันซ่าขึ้นไปในจมูกเลย
มันจะซ่าเลยใช่ไหม
มันซ่าจริงครับมันซ่าจริงๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Hello YouTube
ส
วัสดีครับ YouTube
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับผม
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับ
ไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วยด้วยด้วย
แหมก็ด้วยหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่ BornTvOfficial นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับ
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
มาเลยมาเลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน